สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ Kyle Barnard ครับผม วันนี้ครับเราได้มากินของที่เขาเรียกว่ามันเป็นขาของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันอ้วนๆครับผมนั่นก็คือหมูนั่นเองครับ <laughs> วันนี้เราจะมากินข้าวขาหมูนะ แต่ข้าวขาหมูเนี่ยจะเป็นข้าวขาหมูที่ผมเชื่อเลยทุกคนมากินอ่ะอิ่มแน่นอน แล้วคุ้มราคาแน่นอนเพราะทำไมรู้ไหมเขาคือข้าวขาหมูบุฟเฟ่ครับผมในราคาแค่ ห้าสิบบาท ห้าสิบ บาทกินเอาให้อิ่มเลย ไม่พอนะ ตักเลยทางร้านเขาพูดเลยไม่อิ่มนะตักเลย ตักเพิ่ม วันนี้ครับผมเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งข้าวขาหมูบุฟเฟ่ครับผมวันนี้เราต้องมาลองดูแล้วแล้วผมพูดเลยนะครับว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากครับคือฟ้ากำลังครึ้มครับฝนกำลังจะตก <laughs> แล้วถ้าฝนตกนะหนึ่งแสงไม่มีสองเสียงดังอีกผมแบบโอ้โห เอาครับวันนี้แม่งโคตร challenge เลย จริงๆผมอะตั้งใจนะว่าวันนี้ผมอะจะตื่นแต่เช้าเพื่อจะมาสรุปเอาไปเอามาเลี้ยงแมว ตื่นมาอีกที่สิบโมง <laughs> เมื่อกี้ผมมาแล้วนะ จริงๆผมมาถึงตอนเที่ยงพอดี ไม่มีที่นั่งเลย ทุกโต๊ะนี่คือเต็มแบบเอียดไปหมดผมเลยตัดสินใจเออเดี๋ยวไปหาดูอาหารแมวก่อนแล้วกัน <laughs> ดูอาหารแมวซื้ออาหารให้แมวก่อนแล้วก็กลับมาค่อยกินข้าวมาตอนนี้ผมหิวมากแล้วเราเข้าไปในร้านกันเถอะไม่พูดมากทำเพลงไป อันนี้คือคนเยอะมากนะครับ แล้วพี่เขาคือให้เราอะเดินตักเขาเรียกมันเหมือนเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนสายพานอะเราก็ถือแล้วก็ตักข้าวตักข้าวแล้วเราก็เอาหมู เสร็จแล้วก็ไปเอาผักแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดอะไรแบบนี้ครับนี่กำลังยืนต่อแถวกันอยู่ครับคิวค่อนข้างที่จะยาวนี่ครับเริ่มแรกเราหยิบจานก่อนครับผมจานจะอยู่ข้างๆพี่เขาเลยเราหยิบขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วเราก็เล็งเลยอยากตักแค่ไหนเล็งเลยแล้วควักขึ้นมาเลยครับควักขึ้นมาเลยอย่างนี้อ่ะสมมติผมเอาเท่านี้โอเคเอาอีกนิดนึงดีกว่ามา อ่ะสมมติผมเอาเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะสับให้แล้วก็เอาหมูใส่จานเรา แล้วเราก็ไปเอาเติมน้ำเอาน้ำซุปเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปที่โต๊ะแล้วกินได้เลย หรือถ้าเราอยากจะเอาน้ำดื่มก็จะมีพวกเป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะเราก็เดินไปหยิบได้เลยแล้วกลับไปที่โต๊ะแล้ว อร่อยกันเลยครับ นี่ครับ
เนื้อหนังเหรอคะ
เนื้อหนังครับผม
ถ้าใส่ไข่สั่งเพิ่มได้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเอาไข่เพิ่มด้วยครับ อันนี้เปิดนานยังครับ
นี่เปิดมา จะแปดปีแล้วค่ะ
จะแปดปีแล้วใช่ไหมครับโอ้โอ้วันหนึ่งขายได้กี่โลนะ <laughs> ดูเยอะมาก
สองร้อยได้ค่ะ
โอ้โหสามร้อยโล อ๋อสองสองร้อยสองร้อยโอเค สองร้อยโล อันนี้คือเป็นบุฟเฟ่ต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะบุฟเฟ่คือไม่อิ่มเอาจานเดิมกลับมาเติมนะคะ
อ๋อ
ทานเหลืออย่างเดียว
อืม โอเคครับ ขอบคุณครับ ราดเองเลยใช่ไหมครับ โอเคฮะ
ต้มพริกกระเทียมจะอยู่ที่โต๊ะนะจ๊ะ
นี่ หน้าตาสวยๆ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของตากล้องเล็กเท่าขี้หมาเลยนะ มาอันนี้จ่ายเงินเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ มาครับเรามานั่งกันที่โต๊ะแล้วครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราเดินไปหยิบไอ้นี่กันนะครับผมเห็นบนบอร์ดเขาเขียนอ่าเมื่อกี้ผมคิดราคาตกตอนนี้บุฟเฟ่ขึ้นราคานะครับจากห้าสิบบาทตอนนี้เป็นหกสิบบาทเพราะผมคิดไปหนึ่งร้อยยี่สิบแต่คราวนี้ผมเพิ่มไข่ไข่อะราคาอ่าฟองละสิบบาทครับผมแล้วเขาบอกว่าพริกกระเทียมอะมาหยิบที่โต๊ะได้เลยนะเขาก็ตั้งให้ไว้แบบนี้แหละพริกกระเทียมมาหยิบที่โต๊ะเอาเลยแล้วก็จะมีนี่สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวๆก็จะมีน้ำเขาเรียกว่าน้ำส้มอะไรวะน้ำส้มสายชูไม่ใช่ดิ <laughs> คือก็เออน้ำส้มอ่ะเอาไปเติมให้มันออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงครับเดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันดีกว่าครับว่ามันจะอร่อยไหมมาลองชิมดูเห็นรีวิวกันว่าอร่อยมาก มาคำแรกครับ อืมอืมโหโคตรเปื่อยอ่ะอืมนี่มันละลายไปเลยอืมมันเหมือนไม่ได้กินหนังหมูเลยนะหนังหมูมันละลายเป็นไขมันไปเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยอร่อยอร่อย โหคืออร่อยมากพูดเลยค่อนข้างที่จะละลายในปากเลยนะ อืมอืม อร่อยดินดูเนื้อ มันตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเปื่อยมาก อือหืออือหือเนื้อนี่ขาดออกมาเลยดูดิแค่เอาส้อมเขี่ยวเบาๆก็ฉีกออกเลยอ่ะค่อนข้างที่จะโคตรเปื่อยดูหนังดูหนังหมูดูหนังหมูดิห้อยแล้วอ่ะดู
ใช่
เอาส้อมแตะเบาๆขาดแล้วเนี่ยเห็นไหมแตะเบาๆขาดเลย คือโคตรนุ่ม เนาะคือคุยกับพี่เจ้าของร้านเมื่อกี้นะฮะในระหว่างที่กำลังไปตักอยู่พี่เขาบอกว่าขายได้วันสองร้อยกิโลวันละสองร้อยโลอ่ะโห โคตรเยอะตอนแรกนึกว่าเพิ่งเปิดใหม่นะแต่พอถามพี่เขาพี่เขาบอกเปิดมานานแล้วเปิดมาจะแปดปีแล้วคือเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะผมก็เพิ่งรู้ผมนึกว่าเป็นเจ้าใหม่จริงๆเขาเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเขาเปิดมานานแล้วแต่เหมือนพอมันถึงเวลามั้งเขาก็บูมขึ้นมาเลยอารมณ์แบบว้าวโคตรเจ๋งอะพูดเลยเจ๋งมากไม่รู้ว่าจะกระซิบทำไมเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูเลยดีกว่าว่าผมจะกินหมดไปกี่จานนะครับผมเริ่มจากเนี่ยจานที่หนึ่งครับเต็มที่สามเท่านั้นแหละว่าได้แค่นี้แหละ อืมอืม วันนี้มาถ่ายแบบเหมือนพร้อมแต่ก็ไม่พร้อมแต่ก็พร้อมแต่ก็ไม่พร้อมแต่ไม่พร้อมแต่ก็พร้อม <laughs> ยึกยือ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 จะออกจากบ้านก็เล่นกับแมวพอออกจากบ้านมาถึงเอ้าก็เที่ยงพอดีก็เลยไปซื้อของกลับมาอีกทีก็ เอาไปมาเอาถ่ายวะ <laughs> ถ่ายแต่เชื่อไหมว่าถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็รีบบึงรถกลับไปหาแมว <laughs> เดี๋ยวก็รีบกลับไปหาคิดถึงเด็กๆ อืมรู้ไหมว่าหนังหมูนุ่มๆเนี่ยปกติตากล้องผมนะเขาจะไม่กินมันจะแข็งสำหรับเขาแล้วเขาจะกินแค่เนื้อแต่วันเนี้ยกับร้านร้านเนี่ยเขากินหนังมันด้วยเพราะเขาบอกว่าหนังมันนุ่มละมุนมันละลายในปากมากอันนี้คือเสียง confirm จากคนที่เขาไม่กินหนังหมูนะแต่พอมาร้านเนี่ยเขาชอบหนังหมูอ่ะคือมันละลายจริงๆนะเอาเข้าปากแล้วแตะมันละลายไปเลยอ่ะมันต้องตุ๋นดีมากๆแบบตุ๋นนานมากๆแล้วอ่ะมันถึงจะได้ระดับเนี้ยเอาจริงๆอืมชอบตรงที่ไข่ละ พอเนี้ยมันเยิ้มอย่างเงี้ยเนี่ยมันเยิ้มมาบวกกับอันเนี้ยที่มันละลายอ่ะมันนุ่มละมุนแบบ แม่เจ้าไปทั้งปากและความอร่อยทั้งหมดนี้หกสิบบาทครับผม แค่นั้นจริงๆแค่นั้นเลยจริงๆ อืม ไปหมดแล้วครับจานแรกในเวลาอันเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ เสี้ยววินาทีเองครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเอาจานที่สองกันต่อเลยดีกว่าไปขอป้องกันโควิดแป๊บนึง โอเคไป มาแล้วครับผมแต่รอบนี้ไม่มีไข่นะ <laughs> เอาแค่นี้แหละคือเมื่อกี้ไปคุยกับยายมาคุยกับพี่เขาคุยกับยายบอกพี่เขาว่าโหหนังคือหนังมันมันนุ่มละมุนมากพี่เขาบอกว่าจริงเหรอพี่เขาบอกว่าคือมีลูกค้าหลายคนก็บอกพี่เขาเหมือนกันนะว่าหนังร้านพี่เขาอ่ะมันนุ่มละมุนเลยเขาเลยบอกว่าใช่แล้วยายก็เลยถามว่ามันเละเกินไปไหมผมก็เลยบอกไม่เละไม่เละไม่เละผมผมก็เลยบอกเลยว่าคือตากล้องผมอ่ะเขาอ่ะปกตินะเขาจะไม่กินหนังหมูเลยแต่มากินร้านเนี่ยเขากิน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 ใหญ่เลยเป็นครั้งแรก ยายก็เลยบอกโอ้เหรอยายก็เลยขอบคุณที่บอกยายยายจะได้รู้ว่ามันต้องตุ๋นประมาณนี้ผมก็เออนั่นแหละยายมันต้องอย่างนี้แหละ <laughs> มีอะไรต้องบอกกันมีอะไรต้องคุยกันจะได้เข้าใจจะได้แบบเออทั้งพ่อค้ากับลูกค้าจะได้รู้กันจะได้ให้สิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไร happy ทั้งสองฝ่ายผมก็บอกยายไปยายก็บอกจริงเหรอผมใช่ครับยายทำต่อไปนะยายวันหลังผมจะมากินอีก <laughs> ขอให้มันอร่อยเหมือนเดิมผมจะมากินอีกผมจะสนับสนุนมาให้มาผมก็จะมาด้วยอะไรอย่างนี้แต่ยายก็น่ารักมากเลยพี่แกก็น่ารักน่ารักน่ารักร้านเนี้ยใจดีใจดีมาครับจานที่สองลงเปรี้ยวๆดีกว่าครับ นี่เอาเปรี้ยวๆจานแรกมันเขาเรียกว่าไม่เปรี้ยวมันหวานๆแล้วจานสองขอเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆนี้ไม่ได้แปลว่าเสียนะ <laughs> ไม่เข้าใจคือเวลาไปกินข้าวทุกร้านนะจะชอบตากล้องผมมากขนาดข้าวกะเพรายังเสียดายอ่ะกินอยู่ครึ่งจานอ่ะ <laughs> แล้วยิ่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะหัวเท่าไหร่ก็ช่างอ่ะเจ้าของร้านนี่ชอบชอบหรอก อืมพอเติมน้ำส้มแล้วมันมีรสชาติมากขึ้นอีกนิดนึงมันเป็นเปรี้ยวหวานอร่อยอีกแบบนึง อืม โห มันหมูนี่คือแบบอือหืออร่อยครับ อืม ไม่ใช่เลยนะเห็นหน้าอย่างเงี้ยอิ่มอิ่มแล้วแต่ยังเหลือเยอะเลยจะเหลือไว้ก็เสียดายสงสารเขาอุตส่าห์เป็นจานที่สองแท้ๆกินไม่หมดเฉย มาไกลต้องกินให้หมดสรุปขากลับง่วง ลงข้างทางไปเลยแต่มันก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะมันก็ถือว่าโอเคอยู่ขับรถมาประมาณชั่วโมงเดียวประมาณนี้นะก็ประมาณชั่วโมงเดียว เอาไว้เท่านี้ดีกว่า ทำอะไร
เอาไว้เท่านี้ดีกว่าละ
อืม
อีกชิ้นเดียวเอง
มันจะลงไป เพื่อนมันก็จะออกมาด้วย น้ำเนี่ยดูดตั้งแต่เริ่มกินจนกินเสร็จอะยังได้แค่ครึ่งเดียวเอง <laughs> น้ำนี่ดูดนานมากยังไม่หมดอะแล้วรู้ไหมว่าน้ำเนี่ยแก้วเท่าไหร่ให้เดาเลยเนี่ยโคตรใหญ่อะเท่าหัวแก้วละหกสิบบาทล้อเล่น <laughs> แก้วละยี่สิบยี่สิบบาทแต่นี่คือดูดตั้งแต่เริ่มกินนะเนี่ยจานที่สองแล้วยังเหลือครึ่งหนึ่งจนตอนนี้ไม่รู้น้ำก็ยังจะกินไม่หมดด้วยเนี่ย <laughs> นี่ก็ไม่หมดน้ำก็ไม่หมด
ถ้าเลอแบบนี้เจ้าหญิงเห็นเจ้าหญิงถีบปากนะเนี่ยเจ้าหญิงไม่ชอบคนตะกละ
อืมตบความแม่ง
อือฮึ
ขี้เกียจแบบขี้ยากเหรอ ไป ขอสรุปเลยว่าร้านนี้อิ่มอร่อยต้องพูดว่าร้านเนี่ยหมูหนักท้องแต่ไม่ได้ดิมันไม่คล้องจองกันดีวะเอาใหม่ก่อนราคาเบาตัวแต่หมูหนักท้องครับผมร้านนี้คือประเด็นที่ร้านเนี่ยบูมขึ้นมาแล้วมีคนกินเยอะมากแล้วเขาอยู่มาได้ถึงตั้งแปดปีรู้ไหมว่าสาเหตุหลักๆมันไม่ใช่แค่เขาเป็นบุฟเฟ่นะมันไม่ใช่แค่ว่าราคาเขาถูกแล้วคุ้มค่าอย่างเดียวนะรสชาติเขาอร่อยด้วยคือตั้งแต่ร้านหมูเขาเรียกว่าร้านข้าวขาหมูหลายๆร้านที่ไปกินมาที่นี่เป็นหนึ่งในร้านที่ทำอร่อยค่อนข้างจะอร่อยอาจจะมีตรงที่น้ำราดเขาอาจจะไม่ได้รสจัดจ้านมากแต่ว่าตัวเนื้อหมูแล้วก็ตัวมันหมูเขาอร่อยมากตัวหนังมันอ่ะมันอร่อยจริงๆมันอร่อยสุดๆเลยมันก็เลยทำให้เออร้านเนี่ยเขาอยู่มาได้จนตอนนี้มันบูมขึ้นเพราะบวกกับช่วงเนี้ยโหหกสิบบาทกินอิ่มแป้มันหาไม่ได้แล้วรสชาติก็อร่อยแต่ยังไงซะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันแปลกใหม่น่าสนใจถูกแพงอร่อยดีไม่ดียังไงบ้างเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye กันไปเท่านี้ครับเดี๋ยวชิ้นหนึ่งช่างมันครับ <laughs> bye bye
ก็ยังมีฉันอยู่ข้าง